มากกี้ป๊อกเปย์หลานสุดๆ ให้ของขวัญชิ้นพิเศษ น้องมารินลูกสาวแม่มิว ขึ้นแท่นซุปตาร์ฟันน้ำนมขวัญใจพี่ๆไปแล้วสำหรับน้องมาริน ลูกสาวของแม่มิวนิษฐา กับพ่อไฮโซเซนทราพุทธคูหาเปรมกิจ เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววสวยและความน่ารักสดใส เป็นเด็กอารมณ์ดี น้องมารินที่ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรักได้ไม่ยาก รวมถึงเพื่อนแม่อย่างมากกี้ราศีกับสามีป๊อกภัสรากร ที่เอ็นดูหลานสาวตัวน้อยไม่เบา โดยล่าสุดได้สั่งทำของขวัญชิ้นพิเศษ รับขวัญน้องมาริน ซึ่งทางด้านของมิวนิษฐา ได้โพสต์ภาพลงสตอรี่ไอจีกับของขวัญที่เป็นสร้อยคอทองคำพร้อมจี้รูปตัว M พร้อมกับแท็กขอบคุณมากกี้ป๊อก เรียกว่าเป็นของขวัญที่พิเศษและสวยงามมาก มากกี้ป๊อกช่างเลือกของให้หลานจริงๆ ขอขอบคุณภาพมิวนิษฐาไฮโซเซนน้องมาริน มากกี้ราศีป๊อกภัสรากรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ